ลักษ์ ไซฟัก น้องแอนเจอร์นะครับ กับหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์สาม
เราเพิ่งเริ่มไลฟ์สดกันใหม่ครับใน Facebook Run Drag ครับ สองพัน ยี่สิบสอง ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันในรุ่นของ สามพัน Pro ครับ by d e c e n t ครับ Track A ครับ รู้จักกันดีครับ แอนเตอร์ หญิงเดียวครับในรายการนี้
เบิร์นแล้วฮะ คู่ชิงอันดับที่หนึ่งครับ เบิร์นดีคู่เลยฮะ
โอ้โห มาใครเชียร์แอนเตอร์ คอมเมนต์กันมา
ใครเชียร์โอ๊ตอู่ช่างขวัญครับ คอมเมนต์กันมาฮะบอลสวนมะลิครับ
ครับ โอ้โห คู่นี้ครับ หมายเลขสาม โอ๊ตอู่ช่างขวัญครับ เข้ามาจากการ qualify ด้วยเวลา เก้าจุดสาม ส่วนแอนเตอร์ครับ สิบจุดหนึ่ง แต่การแข่งชิงไฟนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ดวงก็ด้วย
ครับผม ออกตัวดีต่อเกียร์ดี เครื่องสมบูรณ์
หลับไฟ
<laughs>
สวนมะลิทั้งใจ กับแอนเตอร์ ทั้งตัว
เกียร์สอง โอ้
โอ้ยชิงไฟดี
ย โอ้แอนเตอร์ออกตัวดีมากครับ
แต่ แต่
โอ
แต่ม้ว้นเดียวครับ
ย ครับ
ม้วนเดียวจบ บอลสวนมะลิโอ๊ตอู่ช่างขวัญ
ต้องยอมครับ